สวัสดีค่ะ วันนี้ที่เรานัดกันไว้นะคะ คือเราจะมาคุยกันในเรื่องของข้าวกล้อง แล้วก็เรื่องของจมูกข้าวเนาะ เรื่องแรกก็คือเรามาคุยกันเรื่องข้าวกล้องก่อนละกัน เพราะว่า คือจากประสบการณ์ที่ทำด้านข้าวมา ปีนี้ปีที่ 9 แล้วนะคะ คือส่วนใหญ่เวลาเราไปออกบูธขายสินค้า หรือว่า ขายผ่านออนไลน์ก็ตามเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ คนในประเทศเราเนี่ยลูกค้าเราเนี่ย คนทั่วไปจะไม่ค่อยรู้จัก หรืออาจจะรู้จักแต่ว่า ไม่ใช่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ใช่ เรื่องที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะจริงๆแล้วข้าวกล้อง ที่เราเรียกกันในส่วนใหญ่คนในประเทศเราเนี่ยจะคิดว่าข้าวกล้องคือ ข้าวหอมมะลิ ก็คือข้าวกล้องหอมมะลิอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วการข้าวกล้องเนี่ยก็คือการสีข้าวเนาะ มันไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะข้าวหอมมะลิเท่านั้นเนี่ยค่ะที่จะเป็นข้าวกล้อง คือจริงๆแล้วข้าวกล้องมีหลายสายพันธุ์นะคะ คือข้าวทุกสายพันธุ์แหละที่สามารถเป็นข้าวกล้องได้นะคะ วันนี้เรามาคุยกัน ช่วยกันแชร์หน่อยนะคะ <laughs> เดี๋ยวก็จะเข้าไปด้วยนะคะ อะไร มีคนเข้า ไม่ใช่มีคนเข้าจริง วันนี้อันนี้ค่ะที่จะถืออยู่เนี้ย อันนี้คือข้าวลืมผัวเนาะ เดี๋ยวกระดิ่งไว้นี่กัน ค่ะอันนี้คือข้าวลืมผัว เนี่ยลักษณะข้าวนะคะเนี่ยเป็นรวงข้าว อันนี้ที่เราเห็น อันนี้สีดำๆเนี่ยอันนี้คือข้าวก่ำล้านนาค่ะ อันนี้ก็คือเป็นข้าวเปลือกนะที่ทุกคนแบบว่ารู้จักกันอยู่แล้วนะคะคือข้าวเปลือก ทีนี้ข้าวกล้องคืออะไร ข้าวกล้องข้าวกล้องที่เราพูดถึงนะคะจริงๆแล้วข้าวกล้องคือลักษณะการสีข้าวนะคะ คือเราสี แล้วเอาแต่เปลือกก็คือเนี่ยค่ะคือไอตัวนี้แหละไอเปลือกข้าวนี่แหละออกอันนี้เดี๋ยวเจี๊ยบจะแกะให้ดูนะ อันนี้มา1 เม็ดนี้นะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม เนี่ยอันนี้คือข้าวเปลือกถูกไหมคะ ถ้าเราแกะอันนี้นะเอาตัวแกลบข้างนอกเนี้ยค่ะออก อันนี้ข้าวลืมผัวนะคะ นี่ เนี่ยค่ะข้างในก็จะเป็นเนี่ยเม็ดข้าวสีดำๆนะฮะ ซึ่งนี่แหละค่ะข้าวที่ลักษณะการสีที่คือเอาแต่แกลบตัวนี้ออก แล้วไม่มีการเขาเรียกว่าไม่มีการขัดเนาะคือไม่ขัดในตัวเคลือบเมล็ดพวกนี้ค่ะออกเลยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้แหละเราเรียกว่าข้าวกล้องทีนี้อันนี้คือ ข้าวกล้องแต่ว่าเป็นข้าวพันธุ์ลืมผัว นะฮะ เป็นข้าวกล้องพันธุ์ลืมผัวถ้าเกิดว่าเราข้าวเปลือกตัวนี้ค่ะเป็นข้าวพันธุ์หอมมะลิ แล้วเราก็มากระเทาะเปลือกเอาแค่แกลบออกอย่างนี้ ไอ้ตรงที่เราเห็นข้างในนะคะข้าวหอมมะลิก็จะเป็นออกสีเหลืองๆนั่นก็คือข้าวกล้องหอมมะลิ เดี๋ยวจะให้ดูตัวที่เป็นตัวข้าวก่ำนะ อันนี้คือข้าวก่ำล้านนานะคะอย่างเงี้ยเม็ดจะดำๆนี้ข้าวเปลือกคือสีดำๆ อันนี้ก็คือข้างนอกก็ดำแล้วข้างในนะคะสมมติเราแกะออกมา เนี่ย ข้างในก็เป็นเม็ดสีม่วง สีม่วงออกดำนะอันนี้ก็คือข้าวกล้องแต่ว่าเป็นพันธุ์อะไรคะเป็นข้าวกล้องที่เป็นข้าวก่ำล้านนา นะเพราะนั้นก็คือข้าวกล้องเนี่ยค่ะคือข้าวทุกสายพันธุ์ในประเทศเราเนี่ยค่ะสามารถสีเป็นแบบข้าวกล้องได้หมดเลยก็คือเอาแค่ตัวแกลบเนี่ยค่ะออกแต่ถ้าเกิดว่า เราเอาข้าวที่เราสีเป็นแบบข้าวกล้อง นะฮะอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคือข้าวกล้องลืมผัว นะอันเนี้ยในถ้วยเนี่ย คือข้าวกล้องลืมผัว ก็คือสีแบบไม่ขัดเรากระเทาะเอาแค่ตัวแกลบออกเนี่ยค่ะ นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาข้าวตัวเนี้ยเอาข้าวกล้องลืมผัวเนี่ยค่ะไปขัดสี คือขัดจนขาวเลยอย่างเงี้ยเราก็จะได้รำ ที่เป็นรำสีดำออกมา ทีเนี้ยข้าวทุกสายพันธุ์นะคะเวลาข้างในอย่างเงี้ยถ้าคือเราขัดตัวเม็ดเคลือบพวกนี้ออกทั้งหมดแล้วอะไม่ว่าจะเป็นข้าวออกสีแดงสมมติข้าวสังหยดพัทลุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือข้าวลืมผัวหรือข้าวก่ำล้านนาหรือข้าวกล้องหอมมะลิอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราขัดตัวลักษณะที่เคลือบออกทั้งหมดในที่เป็นรำทิ้งไปแล้วข้าวข้างในของข้าวทุกสายพันธุ์เลยอ่ะก็คือจะเป็นสีขาวหมดเลย ก็คือข้างในขาวหมดเหมือนข้าวมะลิขัดขาวที่เราเห็นนี่แหละค่ะ อันนี้คือข้าวกล้อง ลืมผัวนะคะก็คือข้าวกล้องคือสีเป็นข้าวกล้องแต่ว่าเป็นพันธุ์ข้าวลืมผัว ถ้าเกิดเป็นตัวนี้อันนี้คือข้าวก่ำล้านนาถ้าเราสีเป็นข้าวกล้องอันนี้ก็คือเป็นข้าวกล้องเหมือนกันค่ะแต่เป็นก่ำล้านนาแต่ส่วนใหญ่เวลาเราเรียก ในชื่อทั่วไปเราจะไม่ได้เรียกมีข้าวกล้องข้างหน้านะคะ เราก็จะเรียกไปเลยว่าข้าวก่ำล้านนาข้าวลืมผัว หรือข้าวสังหยดพัทลุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วข้าวลักษณะเหล่านั้นข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่างงี้ เป็นข้าวกล้องทั้งหมดเลยค่ะก็คือเป็นลักษณะของการสีข้าวแบบไม่ขัด ซึ่งถ้าเกิดการกระเทาะแบบนี้ค่ะมันจะทำให้เราได้เมล็ดข้าวที่สมบูรณ์ ซึ่งเครื่องสีก็จะเป็นเครื่องสีเฉพาะนะคะไม่ใช่ว่าเครื่องสีตามที่เราเห็นทั่วไปอย่างเงี้ยเป็นเครื่องสีรุ่นโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นจะเป็นหินอะไรอย่างเงี้ยจะสีเป็นข้าวกล้องแบบนี้ค่ะไม่ได้ เพราะว่าเขาจะเป็นขัดอย่างเดียวเลยคือ สีแบบนี้คือเอาแกลบด้วยแล้วก็ขัดพร้อมออกมาเลยเพราะนั้นก็จะกลายเป็นข้าวขัดขาวหมดเลย นั้นเครื่องสีข้าวกล้องพวกนี้ค่ะจะเป็นเครื่องสีสมัยใหม่ ที่จะมีเขาเรียกว่ามี option เฉพาะสำหรับที่จะสีข้าวกล้องโดยเฉพาะค่ะนั้นบางคนจะบอกว่าจริงๆแล้ว ข้าวกล้องมันน่าจะถูกกว่าข้าวขัดขาว เพราะว่าไม่เห็นจะได้ขัดเลย คือสีแค่เอาเปลือกออกเนี้ยค่ะเอาแค่แกลบตรงนี้ออกทำไมข้าวกล้องถึงแพงกว่าข้าวขัดขาว ซึ่งจริงๆแล้วค่ะก็คือกรรมวิธีในการที่เราจะได้ข้าวกล้องออกมานี่แหละคือมันจะเป็นต้องเป็นเครื่องสีเฉพาะค่ะซึ่งเครื่องสีเหล่านี้ก็จะมีราคาสูง นะ เพราะนั้นพอสีตรงนี้ออกมามันก็เลยทำให้เขาเรียกว่ามีต้นทุนในการผลิตเนี้ยค่ะสูงกว่าข้าวขัดขาวทั่วไปเพราะข้าวขัดขาวนี่จะเป็นโรงสีตามชุมชนโรงสีอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะสีได้หมดเลยเพราะว่าเราจะชินกับแบบนั้นและถ้าเกิดใครจะขายข้าวกล้องเนี่ยค่ะก็ต้องซื้อเครื่องสีใหม่ที่เป็นเครื่องสีที่ทันสมัยขึ้นสามารถสีข้าวกล้องได้แล้วก็ถ้าแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือสีทั้งข้าวกล้อง แล้วก็สีข้าวขาวด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วข้าวกล้องที่ดีถ้าแบบเครื่องสีอย่างเงี้ยค่ะถ้าเครื่องสีที่แบบว่าฟังก์ชันดีหน่อย เวลาสีออกมาอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะเม็ดข้าวก็จะเต็มนะ ไม่หัก เม็ดข้าวก็จะเต็มค่ะอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้เป็นข้าวเราเนี่ยพอเม็ดข้าวเต็มอย่างเงี้ยค่ะตัวจมูกข้าวก็จะอยู่ในเมล็ดเลยเพราะว่าเมล็ดเขาไม่เสียหายนะคะเมล็ดเขาสมบูรณ์เนี่ยค่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าข้าวเต็มเมล็ดนะฮะซึ่งข้าวเต็มเมล็ดเหล่านี้ค่ะเราก็จะมีจมูกข้าวเนาะอยู่ในนั้นซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะข้าวในหนึ่งเมล็ดแบบเนี้ยที่เราเห็นเนี้ยเมล็ดเล็กๆแบบเนี้ยค่ะ จมูกข้าวจะมีแค่ 3% เอง 3% ของเขาเรียกว่าสมมุติว่าข้าวหนึ่งเมล็ดเนี่ยเราเทียบ 100% นะ จมูกข้าวมีแค่ 3% นะซึ่งน้อยมากนะ แต่ว่าจนตรงนั้นนะคะจมูกข้าวเนี่ยจะมีประโยชน์สูงสุดคือมีประโยชน์สูงสุดในบรรดาข้าวที่เราทานนี่แหละคือจมูกข้าวของข้าวทุกสายพันธุ์ล่ะค่ะก็มีประโยชน์สูงสุด ซึ่งไอตัวจมูกข้าวเนี่ยค่ะเขาเรียกว่ามันจะเปราะนะคะเวลาเราสีเงี้ยถ้าเกิดว่าเครื่องสีที่แบบว่าไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เงี้ยค่ะเขาก็จะหัก เพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่หักง่ายที่สุด อันนี้นะคะเนี่ยอันนี้ให้ดูเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าข้าวเต็มเมล็ดเห็นไหม เป็นเต็มเมล็ดเลยอย่างเงี้ยค่ะ จมูกข้าวก็จะอยู่ในนี้ด้วย ซึ่งอันเนี้ยค่ะวันนี้ที่เรามาคุยกันเรื่องนี้เพราะว่าอย่าง ผลิตภัณฑ์บางสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกว่า เขาใช้ตัวข้าวกล้อง 100% เลยไอตัวจมูกข้าว 100% อย่างเงี้ยค่ะในการที่จะมาทำผลิตภัณฑ์เป็นจมูกข้าวชงดื่มเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วในความเป็นจริงเนี่ยคือเราทำขนาดนั้นไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าข้าวอย่างเงี้ยข้าวในหนึ่งเมล็ดอย่างเงี้ยเราไม่มีใครที่จะมานั่งแงะเนาะเอาแต่ตรงจมูกอย่างเงี้ยค่ะออกมาให้เราทานต่อเมล็ดน่ะ มันทำไม่ได้ค่ะในเชิงของความเป็นจริงอ่ะมันทำไม่ได้ขนาดนั้น ซึ่งอันเนี้ยค่ะอย่างในส่วนของตัวอย่างเงี้ยที่จะทำเนี้ยค่ะอย่างของเจ๊เนี้ยที่เป็นตัวนี้นะ เนี่ยจมูกข้าวชงดื่มเนี่ยอันเนี้ยเราก็จะบอกเลยว่าคือของเรานะคือข้าวกล้อง 100% แบบนี้คือข้าวกล้องเต็มเม็ดซึ่งมีจมูกข้าวอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ มีจมูกข้าวอยู่ในตัวแล้วแล้วก็จะมีส่วนผสม เพิ่มออกมาก็คือมีจมูกข้าวอีกส่วนหนึ่งที่เป็นของ 3% อันนั้นนะคะคือเราคัดออกมาเวลาสีอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีส่วนที่หักซึ่งส่วนที่หักง่ายที่สุดก็คือจมูกนั่นแหละ เนี่ยก็จะมีส่วนผสมลงไปเพราะนั้นนะตรงของผลิตภัณฑ์เราเนี่ยค่ะเราก็จะเคลมบอกลูกค้าตามนั้นเลย ว่าแหละของเราเป็นข้าวกล้อง 100% ที่เป็นเม็ดเต็มแบบนี้มีจมูกข้าวในตัวเนี้ยค่ะกี่เปอร์เซ็นต์ เป็นข้าว4สายพันธุ์นะ แล้วก็จะมีจมูกที่เพิ่มออกมาอีก 3% ก็คือเต็มที่ในการที่จะใส่ไปได้แล้วค่ะก็คือ 3% แต่ของบางนี่คือไม่ได้ไปนี่ค่ะนะแต่คือบางทีคนเราอาจจะแบบไม่ได้เข้าใจค่ะว่าจริงๆแล้วจมูกข้าวคือมันไม่สามารถที่จะแงะออกมาได้ขนาดนั้นที่เป็นแบบ 100% เลยที่มาทำ product ให้เราทานเนี่ยค่ะเพราะว่าข้าว1 ตัน ได้จมูกไม่รู้จะได้สักกี่กิโลอย่างเงี้ยนะคะ มันเรามาทำในปริมาณเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะก็คงไม่ใช่ อันนี้เราก็คือเหมือนแบบ เรา คือมาคุยกันนะคะบางอย่างบางท่านบอกเอ๊ะทำไมเธอใส่แค่ ตัวจมูกแค่ 3% เองหรือว่าของบางคนเนี่ยเขาเป็นจมูก 100% เลยนะอะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะในเชิงของการทำสินค้าจริงๆแล้วเงี้ยค่ะคือมันทำไม่ได้นะคะคือมันเป็นไปไม่ได้เอางี้ดีกว่า อันนี้ลองคุยพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ หรืออย่างบางท่านอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามกันได้ ว่าอยากรู้ข้อมูลด้านไหนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะอย่างบางคนอาจจะแบบเอ๊ะมันใช่หรือเปล่า หรือว่ามันไม่ใช่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ อันนี้ของจะเป็นข้าวลืมผัวค่ะนี่เป็นข้าวเม็ดลืมผัวแบบนี้ ในวันนี้ค่ะ ก็มีลูกค้าหลายท่านเหมือนกันนะคะ ที่เหมือนพอเราเนี่ยค่ะจะทำตัวผลิตภัณฑ์ไอ้คู่นี้ออกมา เนี่ยเป็นจมูกข้าวโกโก้กับวานิลาเนี่ยค่ะ ก็จะมีหลายท่านสอบถามมาเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะเหมือนที่เขาขายในตลาดอยู่หรือเปล่าทำไมของเธอขายแพงกว่าคนอื่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแต่บางท่านก็อาจจะแบบว่าราคาก็พอๆกัน แต่ว่าเอ๊ะ มันแบบทานยังไงเหรอ หรือว่ามีประโยชน์อะไรบ้างเงี้ยค่ะ ก็จะมีลูกค้าถามใน inbox มาเยอะเหมือนกันงั้นวันนี้ก็เลยแบบถือโอกาสมาอธิบายเพิ่มนะคะ ว่าจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์เราเนี่ยคือเราเคลมตามสิ่งที่เราทำเลยว่า ของเราเนี่ยเป็นข้าวกล้องเต็มเมล็ด 100% นะ ซึ่งก็จะมีจมูกอยู่ในนั้นอยู่แล้วเงี้ยค่ะ คือเต็มร้อยอยู่แล้วนะแล้วก็รวมกับเราใส่จมูกข้าวเพิ่มเข้าไปอีกเงี้ยค่ะ ตามที่แบบว่า มากที่สุดแล้วที่ จะทำได้นะคือในเชิงของคนทำข้าวเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวที่เป็นของตัวรสชาติเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นรสวานิลานะคะ อันนี้จะเป็นรสโกโก้ ที่เราทำรสชาติออกมาบางคนจะถามว่าแบบไม่มีรสธรรมชาติเหรอ อยากกินแบบรสธรรมชาติไม่ใส่แบบไม่ต้องปรุงรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอันนี้เราจะต้องคุยกันในเชิงของหลักของวิทยาศาสตร์เนาะคือจมูกข้าวค่ะจะมีตัวน้ำมันนะคะแล้วก็ข้าวกล้องเองแบบนี้ค่ะเพราะเราใช้ข้าวกล้องสี่สายพันธุ์เลย ตัวข้าวกล้องเองนะคะก็จะมีตัวเคลือบเนี้ยค่ะเป็นน้ำมันอยู่แล้วเพราะนั้นเขาจะมีความหืน มีความหืนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวข้าวลืมผัวเนี่ยค่ะก็จะมีกลุ่มที่เป็นน้ำมันสูงคือมีโอเมก้า369โอเมก้า3ตัวเลยเพราะนั้นอ่ะเปอร์เซ็นต์ของความหืนเขาจะเยอะกว่าข้าวสายพันธุ์อื่นๆแต่คือประโยชน์เขาสูง ทีเนี้ย จิ๊บเลือกที่จะไม่ใส่ตัวกลุ่มที่เป็น สารพวก สารกันหืนสารกันบูดกันชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่ใส่หมดเลยเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ปรุงเขาเรียกว่าไม่มีกลิ่นไม่มีรสไม่ทำรสชาติเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย คือจะมีกลิ่น เขาเรียกว่ากลิ่นไม่ค่อยพึงประสงค์นะก็คือเป็นกลิ่นหืน ของข้าวอะไรเงี้ยค่ะถ้าแบบลูกค้าที่แบบไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเอ๊ะเหมือนแบบข้าวเก่าหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็จะทำขายในเชิงของตลาดไม่ได้ทีนี้เราก็มานั่งคิดกันแล้วเอ๊ะเราจะเอา รสชาติเป็นแบบไหนดีที่เราอยากจะให้เป็นผลิตภัณฑ์คงที่เป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเนี้ยค่ะ ก็คือไม่อยากไปแต่งกลิ่นอะไรเยอะ เราก็เลยตกลงกันพอแบบว่าทดสอบแล้วเงี้ยค่ะ ทางน้องที่เขาพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี้ยเขาเลยแบบเลือกมาได้เป็นโกโก้ซึ่งอันนี้เป็นผงโกโก้เลยนะคะไม่ใช่แบบว่าแต่งกลิ่นหรืออะไรเป็นโกโก้ผงเลยอันนี้ก็เป็นวานิลาผงเนี้ยค่ะ เพื่อให้คงผลิตภัณฑ์ในเชิงธรรมชาติ แล้วก็ไม่ใส่ส่วนผสมอื่นเลยค่ะ ไม่มีถั่วไม่มีอะไรเพื่อให้ไปลดคอสตรงนั้นเพราะว่าอันนี้คือข้าวเราปลูกเองค่ะ ทั้ง4สายพันธุ์ นั้นเราก็เลยให้แบบคุณค่าเต็มๆกับลูกค้าเลยค่ะ ก็คืออยากทำสินค้าก็คือทำให้ดีไปเลยนะคะ ต้นทุนสูงหน่อยแต่ว่าก็ลูกค้าทานแล้วได้ประโยชน์เนี้ยค่ะ ก็น่าจะเป็นลูกค้ากันที่ยาวนานนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นรสโกโก้กับรสวานิลานะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์เนี้ยค่ะ ถุงใหญ่อย่างนี้ อันนี้เวลาวิธีรับประทานนะคะ ก็จะ ง่ายๆค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ก็คือเป็นผงอยู่แล้วนะคะอันนี้จะเปิดให้ดูข้างใน เนี่ย เป็นผงเกือบเต็มซองแล้วค่ะ แต่ว่าน้ำหนักเขาเบานะ อันนี้ซองใหญ่มากค่ะ ซองนึงกินได้ก็10 กว่าวันนะคะ วิธีการทานก็คือง่ายๆค่ะ คือชงกับน้ำเปล่าก็ได้น้ำเย็นธรรมดาเนี่ยค่ะ หรือว่าชงกับน้ำอุ่นนะคะหรือว่าเราจะเอาไปแบบว่าโรยข้าวโรยสลัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้หมดเลย ซึ่งอันนี้คือผงเนี่ยค่ะ จะละลายง่ายนะคะ จะไม่เหมือนผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นตามตลาดทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะลองชงให้ดูนะคะ ก็คือชงด้วยน้ำเปล่าธรรมดานี่แหละ เดี๋ยวจะชงให้ดูนะคะ เป็นไร น้ำเปล่านะอันนั้นไม่เอาแล้ว น้ำมันกระตุกนั่นแหละเอง เมื่อกี้มีพี่เขาทักมาเนี่ย
ใช่
เนี่ย
ไม่ได้ตอบ
ฮะไม่ได้ตอบเลย
เขาบอกสวัสดี
สวัสดีค่ะ คุณลุง <laughs> ขออภัย นี่เดี๋ยวจะชงให้ดูนะคะ ง่ายๆ อันนี้แนะนำให้ทานช่วงเช้านะคะ แบบว่าตื่นมาแบบยังทานก่อนอาหารอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะช้อนกาแฟเรานะ เราใส่สัก2ช้อนกาแฟเนาะ อันนี้ก็ปิดนะไม่ต้องไปหาอะไรใส่แล้วค่ะแม่ปิดซิปวางไว้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะไม่ต้องแบบว่าคือน้ำอุ่นก็ได้หรือน้ำเย็นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องน้ำร้อนก็ได้ นะคะก็ใส่ไป ผมยกอันนี้ขึ้นมาไหม ยกกล้องขึ้นดูจะได้เห็น
ยกกล้องขึ้น
ยกกล้องขึ้นมา
เห็นหน้า
ใช่ให้เห็นแก้ว เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นคนที่ดูนะ เนี่ย เห็นไหมคะ กินโกโก้หอมตลบอบอวน <laughs> นี่ นี่เห็นไหมคะ เอายกขึ้นเอายกขึ้น ไม่เลยแก้วเลย ยกขึ้นสูงหน่อย ไม่เห็นแก้วเลยอ่ะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะเนี่ยเครื่องดื่ม เป็นจมูกข้าวรสโกโก้ เนี่ยละลายแล้วค่ะ หรือว่าเราจะไปผสมกับเขาเรียกเป็นเขาเรียกอะไรนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอื่นๆก็ได้นะคะเป็นคอลลาเจน หรือว่าไป บางท่านอาจจะแบบไปผสมกับชากาแฟโอวัลตินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทานได้หมดเลยหรือว่าเราเอาผงนะคะไปโรยข้าวโรยสลัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทานได้หมดเพราะว่าผงนี่สุกแล้วนะคะ นะก็จะเป็นเนี่ย ทานง่ายๆเลย นะคะ อันนี้ละลายง่ายค่ะพกพาไปไหนได้สะดวกค่ะคือไม่ต้องไปต้มน้ำร้อนอ่ะเรามีน้ำเปล่าก็ทานได้นะคะ หรือว่าแบบเราไม่สะดวกก็เอาโรยข้าวโรยสลัดเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ทานได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีนะคะอันนี้เป็นรสโกโก้นะคะ เด็กๆก็ทานได้นะคะเพราะว่า ผลิตภัณฑ์ไม่ได้มีส่วนผสมอื่นหรือว่าเด็กกลุ่มที่แบบว่าหรือบางท่านก็จะเป็นเหมือนแบบแพ้ แพ้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพ้ถั่วแพ้นมแพ้เขาเรียกอะไรอ่ะคือแบบหลากหลายอ่ะอันนี้ของเราก็คือเป็นอันนี้เลยนะคะเนี่ยก็คือ ไม่มีสารก่อภูมิแพ้ทั้ง8ชนิด นะ คือถ้าเกิดแบบว่า เพื่อนๆหรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ แบบว่า มีคำถามหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทักทายถามกันได้นะคะที่เพจ เพราะว่า เราคือจะตั้งใจทำผลิตภัณฑ์เหล่านี้ค่ะ เพื่อว่าแบบเหมือนกับช่วยให้ เราหมูเขาเรียกอะไรอ่ะทานได้ง่ายขึ้นนะคะ มีความสะดวกในชีวิตประจำวันมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะสำหรับแบบบางคนก็อาจจะอยู่ในเมืองหรืออะไรเงี้ยค่ะ ที่แบบว่า เร่งรีบอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่แบบว่าจากธรรมชาติจริงๆนะคะ แล้วก็เหมือนที่วันนี้ที่คุยกันนะคะว่าในเรื่องของตัวข้าวกล้อง นะคะจริงๆแล้วข้าวกล้องไม่ได้มีแต่ข้าวหอมมะลินะคะ ข้าวกล้องคือการสีข้าวที่แบบสีแบบไม่ขัด เนี่ยเอาแค่เปลือกออกอย่างเงี้ยนะคะ คือเอาแค่ตัวของแกลบออก เปลือกข้าวก็คือแกลบนั่นแหละ เนี่ยก็คือเอาแกลบออก แล้วข้างในเนี่ยเราก็จะได้เม็ดข้าวของสายข้าวพันธุ์นั้นๆมา อันนี้เรียกว่าคือการสีแบบข้าวกล้องนะคะ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์แล้วแต่ว่าพันธุ์เนี่ยข้าวเปลือกที่เรามาสีนั่นแหละ เช่นข้าวกล้องหอมมะลิอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ข้าวลืมผัวก็จะเป็นข้าวกล้องลืมผัวนะคะ มีข้าวกำล้านนามีข้าวไรซ์เบอร์รี่ มีอะไรอ่ะข้าวสังหยดพัทลุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาจะเป็นสีแดงเนาะเนี่ยก็คือ ข้าวเหล่านั้นนะคะที่มีเปลือกหุ้มเมล็ดหรือว่าตัวเคลือบเนี่ยค่ะที่ไม่ขัดก็นั่นก็คือเป็นข้าวกล้องทั้งหมดค่ะ เพียงแต่ว่าแต่ละข้าวแต่ละสายพันธุ์เนี่ยคือ เวลาเราหุงเราจะมีความเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความจำฝังใจนิดนึงว่าข้าวกล้องจะแข็ง เพราะว่าเหมือนแบบเราก็แบบพูดกันต่อๆมาเอ๊ะข้าวกล้องแข็งนะอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วค่ะ การที่ข้าวกล้องเนี่ยจะแข็งหรือจะนุ่มเนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นอยู่กับของพันธุ์ข้าวด้วยนะคะ ก็คือ บางพันธุ์ข้าวก็จะแข็ง ก็คือลักษณะพื้นข้าวเขาเป็นข้าวพื้นแข็งเนี่ยค่ะ อันนั้นน่ะ ทางแบบว่าผู้ขายหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแนะนำเราว่าอ๋อคุณต้องแช่ก่อนนะสัก1 ชั่วโมง หรือ ในโปรแกรมอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นมาหม้อหุงเป็น computerized อย่างเงี้ยเขาจะมีโปรแกรมหุงข้าวกล้องต่างหากเลยเพราะว่าตัวข้าวกล้องเนี้ยค่ะเปลือกหุ้มข้าวหนาแต่จริงๆแล้วอะค่ะมันขึ้นอยู่กับพันธุ์ข้าวนั้นๆด้วยนะคะไม่ใช่ว่าข้าวกล้องทุกสายพันธุ์จะแข็งหมดอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่นะคะเพราะอย่างของข้าวของเราเนี่ยค่ะของข้าวสร้างสุขเนี่ยคือข้าวกล้องทั้งหมด4สายพันธุ์ที่เราปลูกนะคะมีข้าวลืมผัวข้าวแดงดอยข้าวกำล้านนา แล้วก็ไอตัวของข้าวกล้องมะลิเราก็มีนะคะซึ่งในตัวนี้ค่ะทั้ง4สายพันธุ์ของเราเนี่ยคือลักษณะข้าวเป็นข้าวที่เป็นพื้นนุ่มนะคะเพราะนั้นก็เลยไม่ต้องแช่ แล้วก็หุงได้ปกติใส่น้ำเหมือนหุงข้าวมะลิปกติธรรมดาเลยนะเหมือนมะลิขัดขาวเลยแล้วก็ได้ข้าวนุ่มอย่างเงี้ยค่ะแต่บางสายพันธุ์เขาก็จะบอกเลยอย่างของข้าวหอมนิลอย่างนี้เขาเป็นข้าวเจ้าพื้นแข็ง ก็จะต้องใส่น้ำเยอะหน่อยหรืออาจจะต้องแช่ สัก 1 ชั่วโมงก่อนจะหุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ข้าวนุ่มเหมือนกัน เพราะนั้นก็คือนะคะในองค์ความรู้เรื่องข้าวพวกนี้ค่ะ ก็คือทางผู้ขายเขาก็จะบอกนะคะ จะบอกเราว่าเป็นข้าวแข็งข้าวนุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าคือบางที คนขายไม่บอก ก็เราก็แบบว่าดูเขาเรียกอะไรดูลักษณะข้าวก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าข้าวอันนี้ให้ดูเพิ่มนะคะเดี๋ยวจะบอกเพิ่มแล้วกัน อย่างอันนี้ เดี๋ยวอันนี้ก่อนเนาะ ถ้าเกิดข้าวเนี่ยค่ะเราจะมีข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวเนาะ ถ้าเกิดว่าข้าวกลุ่มที่จะออกมีเป็นข้าวเหนียวหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะข้างในเวลาเราหักอย่างนี้เนี่ย เขาจะขุ่น นะจะขุ่นกับใส ถ้าข้าวเจ้าเนี่ยค่ะข้าวลักษณะเนื้อข้าวข้างในจะใสเหมือนข้าวหอมมะลิอย่างเงี้ยค่ะเนื้อเขาจะใส แต่ถ้าเกาะออกเป็นสายพันธุ์ข้าวเหนียวเงี้ยค่ะเขาจะมีความขุ่นหน่อย แต่อย่างของลืมผัวหรือกำล้านนาที่จะปลูกเนี่ยค่ะคือตัวความเป็นข้าวเหนียวเขาจะไม่เยอะมากเขาจะไม่ขุ่นมากแบบกึ่งๆใสแบบปนขุ่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั้นพอเวลาเขาหุงสุกเนี่ยค่ะเขาก็เลยจะนุ่มเป็นลักษณะคล้ายๆกับข้าวญี่ปุ่นเงี้ยค่ะ ก็เลยจะมีความนุ่มหอมอร่อยค่ะเป็นลักษณะพิเศษแล้วก็ลักษณะของพื้นที่ปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแร่ธาตุแต่ละที่ไม่เหมือนกัน อันนี้ของเราเลยแบบเราโชคดีลักษณะพื้นที่ปลูกที่เราปลูกที่บ้านที่พะเยาเนี่ยค่ะ ก็คือได้ข้าวออกมามีความหอมความนุ่มอร่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ ท่านไหนสนใจแบบโอ้ยหรือว่ามีคำถามเลยค่ะถามได้นะคะที่เพจค่ะ ทั้งตัวของผลิตภัณฑ์ข้าวหรือว่าจมูกข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาคุยกันนะคะแล้วก็จะพยายามหาข้อมูลทางด้านที่แบบให้ความรู้กันหรือว่ามาคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอย่างเงี้ยค่ะ ในทางด้านข้าวของหลากหลายมิตินะคะ ในแต่ละวันค่ะก็จะมาเจอกันในช่วงประมาณนี้ค่ะประมาณทุ่มหนึ่งหรือว่าเดี๋ยวเราจะดูอีกทีนึงนะคะว่าบางท่านอาจจะเอ๊ะทุ่มหนึ่งเร็วไปหรือเปล่ายังทำภารกิจไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แจ้งกันมาว่าเอ๊ะเราแบบคุยกันสัก 2 ทุ่มไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเอ๊ะบางคนบอก2 ทุ่มก็ยังเร็วไป3 ทุ่มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฮะเพราะว่าจะไม่ได้เน้นว่ามาขายสินค้าหรืออะไรเงี้ยแต่คืออยากจะมาคุยกันทางด้านแบบว่าข้าวในหลากหลายมิตินะคะก็คือข้าวครบวงจรนั่นแหละมีทั้งแปรรูปข้าวบ้างนวัตกรรมข้าวเงี้ยค่ะหรือว่าข้าวหลากหลายสายพันธุ์อะไรเงี้ยค่ะ ก็วันนี้นานแล้วเนาะ นะ หลับกันหรือยังคะ <laughs> ก็วันนี้คุยกันพอสมควรนะคะ ก็ถ้าเกิดแบบว่าใครมีปัญหาอะไรหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทักทายกันได้นะคะที่เพจข้าวสร้างสุขค่ะวันนี้บ๊ายบาย